เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับท่านผู้สูงอายุและคนพิการนะครับที่จะรับเบี้ยยังชีพในเดือนตุลาคม 2563 ซึ่งเป็นต้นปีงบประมาณใหม่ซึ่งวันนี้เนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าได้รับเบี้ยยังชีพในวันที่ 10 ตุลาคมนี้แน่นอนในรายละเอียดเรื่องนี้นะครับเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 63 เนี่ยนายประยูร รัตนเสนี อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้เปิดเผยว่าสำหรับการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการในเดือนตุลาคม 2563 นั้น ยืนยันนะครับว่าจะจ่ายเงินตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ก็คือวันที่ 10 ของทุกเดือนแม้จะมีการใช้งบประมาณของปี 2563 ไปพลางก่อนแต่สำนักงบประมาณเนี่ยได้จัดสรรงบ 24% ซึ่งใช้ได้ประมาณ 3 เดือนโดยขณะนี้เนี่ยทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้รับงบประมาณมาแล้วจากนี้จะร่วมกับกรมบัญชีกลางเพื่อตรวจสอบข้อมูลจากนั้นจะดำเนินการจ่ายเงินให้กับประชาชนโดยผู้สูงอายุและผู้พิการจะได้รับเบี้ยยังชีพในวันที่ 10 ตุลาคมนี้อย่างแน่นอนนะครับส่วนปัญหาความล่าช้าในการจ่ายเงินในเดือนกันยายน 63 ที่เดิมจะต้องจ่ายวันที่ 10 กันยามาเป็น 17 กันยานั้นเนื่องจากเป็นช่วงปลายปีงบประมาณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนตุลาคม 2563 นี้วันที่ 10 ตุลาคมผู้สูงอายุและคนพิการได้รับเงินตรงเวลาแน่นอนนะครับเป็นคำยืนยันจากอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ